สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ้องอยู่ <laughs> คิดว่าจะไม่เห็น เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันเนาะมี ไก่ทอดน้ำปีกไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็ ผัดกระหล่ำนะคะ แล้วก็จะมี ข้าวเหนียวร้อนๆมาทานด้วยกันค่ะ แฟนไปเที่ยวค่ะ วันนี้อยู่บ้านคนเดียว แฟนเขาไป สังสรรค์กับ พี่ชายน้องชายโอ้น้องชายเขาสิ เพราะว่าแฟนเป็นคนโต น้องชายเขาไปค้างคืน ค้างคืนด้วย2 คืน เราก็อยู่คนเดียว <laughs> สบายเชียว <laughs> อยู่คนเดียว <laughs> อร่อยค่ะไก่ทอดน้ำปลา นัดเพื่อนๆเอาไว้ค่ะ ว่า โอ้ยร้อนข้าวเหนียวร้อน นัดเพื่อนๆเอาไว้ค่ะว่า อาทิตย์หน้าจะไปกิ๊กโฮรุนกัน ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกแค่กิ๊กโฮ ถ้าเป็นที่นี่เขาเรียกกิ๊กโฮรุน <laughs> ภาษาแตกต่างกันเนาะ เดี๋ยวจะไปทาน เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้ดูว่า พี่ๆเพื่อนๆคนไหน ไปยังไง ไปกับรถไฟ ไปยังไงอะไรแบบไหน เดี๋ยวจะกลับมาบอกเนาะ แฟนก็ชวนไปเที่ยว Google Hope แต่ว่า เรา เหนื่อย อยากไป หลังๆมานี่เหนื่อยกับการทำสวนค่ะ ไม่ค่อยอยากไปไหน เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ฮอลแลนด์อากาศร้อนจะเข้าอากาศร้อนเข้าหน้าร้อนแล้วอะค่ะ เข้าหน้าร้อนเร็วเกิน อย่าว่าแต่เมืองไทย อากาศร้อนเลยค่ะ ที่ฮอลแลนด์อะ29 องศา 32 องศาก็มีมาแล้วค่ะ คนที่ฮอลแลนด์นี่เขาว่ายน้ำเป็นกันทุกคนนะคะ เพราะว่า บ้านเขาอ่ะเป็นแม่น้ำล้อมรอบอะค่ะ ทะเลล้อมรอบอะค่ะ เดี๋ยวถึงช่วง อีก 3-4 เดือนน่ะหน้าเกาลัดออก เดี๋ยวเอจะพาไปเก็บเกาลัดเนาะ ตอนนี้เอเซิร์ฟดูต้นแล้ว ทานด้วยกันค่ะ แป๊บนึงนะ เอ็มไปกับไก่ที่ทอดอยู่ค่ะ ขึ้นมากิโลหนึ่ง ได้ประมาณ10 11ปีกอะ กิโลหนึ่ง3 ยูโรค่ะ แดดดีก่อน เนาะดูเนาะหน้าบ้าน แดดดีไหมคะ แดดดีมากเลย เปรี้ยว ถ้าใครชอบน้ำจิ้มก็ มีน้ำจิ้มนะคะแต่ไม่ชอบน้ำจิ้ม เพราะว่าเอ็กปรุงได้พอดีแล้ว ขอโทษค่ะ เพราะว่าเอปรุงได้พอดีแล้วเอก็จะไม่ทำน้ำจิ้ม นะน้ำจิ้มเรา ค่ะ คือว่าก็ยังไม่หมด เริ่มจะอิ่มละ เอ๋อิ่มแล้วค่ะ ถ้ายังไงเอ๋ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามและ Subscribe เดี๋ยวรอบหน้าเราไปเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ รอบหน้าเอ๋พาทำซูชิ แบบตัวต่อตัวให้เป็นกันไปเลย ขอบคุณค่ะ